สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับCHANGOK TOUR ONLINEวันนี้จะพาทุกท่านมานะครับเปรียบเทียบหรือเปรียบมวยนะครับวันนี้เราได้ไปทดสอบนะครับMazda
ปึ๊บ
CX3 โอ้สุดยอด
CX3
<laughs> 3โอเค
CX3
CX นะครับ CX3 แล้วกันนะครับ
CX3 CX3
นะครับเราก็จะ นึกถึงตัวหนึ่งนะครับที่เราไปลองมาที่ยังอยู่ในความประทับใจของเราอยู่ตลอดเวลาก็คือเจ้า Subaru ออกเสียงถูกใช่ไหม XV นะครับว่าเป็นยังไง
กระแดะ โอเครู้เรื่อง
โอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาฟังประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันเนาะมาเปรียบมวยเปรียบเทียบเพราะว่าเหตุผลที่พี่หมอเลือกมาก็เล่าสู่กันฟังว่า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เพราะมันขนาดใกล้เคียงกันแล้วมันนั่งได้แค่2ตอนเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเชิญฟังพี่หมอเลยครับ
อันนี้มันมีความประทับใจที่หลงเหลือจากการไปทดลองขับ Mazda CX-3 CX-3 นะครับนะขอเรียก CX-3 นะครับนะซึ่งจะเรียกว่าเหมือน
ครับ อ่า ใช่ 3 ครับ
CX-5 ย่อส่วน
อ่า
หรือเหมือน Mazda 2 ยกสูงก็แล้วแต่จะมองนะครับนะรู้แต่ว่าเฮ้ยพอขับแล้วประทับใจคือ CX-3 เนี่ยมันเป็นรถที่แบบจะเรียกว่ามันเป็น
ครับ อืม
crossover หรือ mini MPV หรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกแต่ผมมองว่าส่วนทรงมันก็คือเหมือนเก๋งยกสูงขึ้นมานิดๆแต่ท้ายตัดก็คือแถว
ครับ อ่า
3 นั่งไม่ได้อยู่แล้วเป็นเอาไว้เก็บของก็นั่งได้แถว 1 กับแถว 2 ยกสูงขึ้นมานิดเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยราคาคือวันนี้เรา
ครับ
test ตัวเบนซินมันมีตัวดีเซลกับเบนซินตัวดีเซลตัวท็อปเนี่ยมันราคาประมาณเกือบ1.2 ล้าน 1,200,000 ในขณะท็อปเบนซิน
ครับ 1,200,000
2.0 SP เนี่ยจะประมาณเกือบ1,100,000
SP
เพราะฉะนั้นในราคาที่เรา
ใกล้เคียงกันมากเลย
test ตัวท็อปเบนซินมาเนี่ย เกือบ1,100,000เนี่ย candidate มันถ้ามองในรถที่คล้ายๆกันในกลุ่มแบบนี้เครื่องเบนซิน2ลิตรแบบนี้
เครื่องใกล้เคียงกัน ครับนั่งสองตอนเหมือนกัน
นะครับนะแล้วนั่ง 2ตอนเหมือนกันเนี่ยกระถาขนาดไม่ใหญ่ไม่โตเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นคล้ายเราก็นึกถึง SUBARU XV
ครับ
อาจจะไม่ได้เทียบกันได้โดยสิ้นเชิงแต่ก็คล้ายๆเพราะเรายอมรับว่า
คล้ายที่สุดละ
CX-3 เราขับ2เนาะขับ 2ล้อหน้าไอ้เรื่องล้อหน้าล้อหลังนี่มันก็ดราม่าอีกถ้าพูดผิดก็ขออภัยมั่งมันไม่เป๊ะหรอกมันรายการสดนะครับนะบางคนมันก็จับผิดอยู่ได้จับผิดอยู่ดีรำคาญไม่เหมือนกันนะครับนะเลือกเสพเอานะครับเพราะนี่รายการสดไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเราแค่เล่าสู่กันฟัง
อ่า ครับ ครับ อ่าอ่า ครับ <laughs> อ่าอ่า ครับ ครับ อ่า
ทีนี้มันจะเทียบกันได้นี่แต่มันไม่ได้ทุกประเด็นโดยสิ้นเชิงแต่ขอเทียบเคียงๆเพราะราคา
ครับ อ่า
กับประเภทรถกับหลาย ๆ อย่างมันคล้ายกันเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลง
ครับเก่งยกสูงเหมือนกันครับ ครับ
อันแรกเลยก็คือรูปร่างหน้าตา
หน้าตา
CX-3 เนี่ยก็แน่นอนนะฮะ บอกแล้วว่าเป็นฉลาม
อืมฉลามน้อย
<laughs> เป็นเหมือน CX-5 ย่อส่วน หรือเป็นเหมือนมาด้า2ขยายส่วน
อ่า
แล้วแต่จะมองแต่สำหรับผม
ครับ
ผมว่ามันก็
มันหล่อ
นั่นแหละ โคโดดีไซน์
มันหล่อ
จินบะอิไตอะไรก็มาเต็มรอเดินผ่านเนี่ยโดยเฉพาะสีพิเศษเขาสีแดง
ครับ อีไตมากๆครับ
Soul Crystal Red ไม่มีทางที่จะไม่เหลียวมองมันโคตรหล่อโคตร
ใช่ อืมมันหล่อ สีแดงมันนี่โอ้โห
เท่เลยนะครับนะ ส่วน SUBARU XV ก็นั่นเขาก็หล่อเรียบๆของเขาอยู่แล้ว
ครับ แนวอินดี้
อันนี้แล้วแต่คนจะชอบถ้าดูโฉบเฉี่ยวต้องเป็น
ครับ
CX-3 อยู่แล้ว แต่ถ้าดูเป็นผู้ใหญ่ขรึมๆมาดีๆ
อืม อืม
ก็ XV ก็หล่อของเขา
ครับ
ตรงนี้ก็กินกันยากเนาะ XV รู้สึกล้อขอบ
อืม
17 นะ แต่ว่า CX-3 สปอร์ตก็ชัดเจนขอบ
ครับ
18 แล้วก็ยางกว้างแก้มเตี้ยนะครับนะ
อ่า
ตรงนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมันอยู่ที่ความชอบนะครับนะส่วนผมเหรอ
ความชอบเรื่องหน้าตาปัจเจก
CX-3 กินเต็มๆนะครับนะแต่ว่า
ครับผมก็ให้
ซูบารุก็หล่อของเขา
นั่นแหละฮะ
XV เนาะทีนี้สมรรถนะเครื่องเบนซิน
ครับ
2 ลิตร NA Natural Aspiration ไร้ระบบอัดอากาศเพิ่มแรงม้าเหมือนกันแรงม้าก็ไล่เลี่ยๆกัน
อืม ครับ เครื่องล้วนๆครับ
ประมาณ 150 ม้ากว่าๆนิดหน่อย เหมือนถ้าเอาตัวเลขม้าเนี่ย
อืม
เหมือนกับมาสด้าจะมากกว่าอยู่ 6 ตัว
อืม
156 ในขณะที่
ก็แทบไม่ต่างครับ
XV 150 ถ้าพูดผิดขออภัย ผมก็ไม่ได้เป๊ะ
อืม
100%นะครับนะท่านไปเปิดไปหาอะไรได้แต่ผมแค่มาเทียบว่ามันไล่เลี่ยกัน
ใช่
แรงบิดก็ไล่เลี่ยกัน
ใช่
200 กว่านิวตันเมตรเหมือนกัน
ครับ
แต่ระบบส่งกำลังต่าง
ต่างกัน
เพราะคุณ Mazda CX-3 หรือ CX-3 เนี่ย
สาม นะครับสอง
เกียร์ออโต้6 สปีด
อืม
มีโหมดบวกลบ
แล้วมี paddle shift
ที่เกียร์
ครับ
และก็มี paddle shift บวกลบที่พวงมาลัยแบบหมุนตามการหมุนของพวงมาลัยไม่ได้ฝังที่คอ
paddle shift ว่าอะไร ครับ
แล้วยังมีโหมดสปอร์ต กดสปอร์ตให้ลากเกียร์ได้อีกนะครับนะ
อือหือจะมันไปไหน
ในขณะที่ Subaru XV นี่เป็น
ครับ
CVT พร้อมโหมด
อ่า
manual 7 สปีด แล้วก็มีบวกลบเหมือนกันนะครับนะ
ครับ ลบ อ่า
แรงม้าแรงบิดไล่เลี่ยกันระบบเกียร์ต่างกันหน่อย
อืม
อันนึงเป็นแนว
ครับ
CVT อันนึงเป็นออโต้แท้ๆ
ที่ ก็แต่เจ้า
มีบวกลบเหมือนกัน มี paddle shift เหมือนกัน
ครับ
แต่อันนึงมีสปอร์ตเพิ่มให้ด้วย
อ่า อ่า
การขับแซบผมเรียนเลย เอาตรงๆเลย
อ่า
แม้จะไล่เลี่ยกันแรงม้าแรงบิดแต่
ครับ
CX-3 อาจจะด้วยการเซตมา อาจจะด้วยเกียร์หรือด้วยน้ำหนักตัวหรืออะไรก็แต่
อืม มันแมทอะดูมันแมทอะ
มันสนุกจังผมเหลือเชื่อว่าเครื่องตัวนี้อาจจะคนละรหัสนะ
ใช่ ใช่
แต่แรงม้าแรงบิดไล่เลี่ยกันที่วางใน
อืม
CX-5 2.0 เหมือนกันเนี่ย
อืม
อันนั้นเรืองล่างใหญ่ขึ้น ผมกลับขับไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เพราะมีความรู้สึกต้องลากรอบสู้ตลอดเมื่อเทียบกับตัวดีเซลของ CX-5
อืม เสียงลั่นมาเลยแหละอ่า
แต่พอมันมีอยู่ในเรือนร่าง CX-3 ซึ่งเครื่องคล้ายๆกัน
อ่า
ในแรงม้าแรงบิดแต่ไม่ใช่ตัวเดียวกัน เท่าที่ถามเซลล์มานะครับนะถ้าผิดก็ขออภัย
ครับ
เพราะอยู่ใน CX-3 ทำไมมันขับดีจัง
อืม
คือมันดึงปรูดดึงปรูดผมแทบไม่ต้องลงโหมดสปอร์ตหรือใช้บวกลบเลย
อืมตัวดียิงก็แล้ว
กดดีดกดดีดกดดีดนะครับ
ครับ
ในขณะที่ XV ก็ไม่ได้อึดอัดหาวเลย แต่ว่าผมว่าขับสนุกกว่าเป็นของ
อ่า
CX-3
อ่า
นะครับนะ คืออารมณ์ CVT เนี่ย
อืม
มือมือก็ดีของเขานะ XV แต่สนุกกว่า
ครับ
XV ก็คือ X-Trail แต่ว่าถ้า 3 3 ตัวนี้มาเทียบกันผมว่า
<laughs> อ่า
CX3 ขับสนุก
อ่า
สนุกในแง่เฮ้ยมันมีความดึง
มันสะใจ
ในเครื่องเบนซินดึงคล้ายดีเซล
ครับ
แต่ไม่ได้ดึงขนาดดีเซล
อืม
ผมยกให้ CX3 นะครับขับสนุก แต่ไม่ได้บอกว่า
อืม
XV ขับไม่ดีนะครับนะถ้าลองไปขับดูเองนะครับแล้วจะทราบ
อ่าประมาณ
ทีนี้ในส่วนของอารมณ์ช่วงล่าง
ครับ
อารมณ์ handling นะครับเมื่อกี้ส่งกำลังขอโทษลืมพูด แต่แน่นอนนะฮะ
X XV มันเป็นไอ้นี่เนาะ
XV เป็น symmetrical all wheel drive
ใช่ four wheel drive
ก็ตุ๊กแกอยู่แล้วและยังมี
ครับนึบ
X mode หรืออะไรสักอย่างให้เป็นโหมดลุยอีก
อ่าลุย
ถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดขออภัยแต่ขณะที่ต้องยอมรับว่า
ครับ
CX3 ก็เป็นขับ 2 อยู่นะครับตรงนี้ XV ก็ได้เปรียบ
หนึ่งคูณขับสอง ครับอันนี้ต่างกันสิ้นเชิงครับ
นะครับ แต่ว่าจะนำไปสู่ประโยคพูดต่อไปก็คือ
ใช่
การขับขี่การควบคุมช่วงล่าง
อ่า ครับ
คือ XV เขาดีของเขาอยู่แล้วไอ้ Symmetrical All Wheel Drive นี่เกาะเป็นตุ๊กแกเลย
อ่า
ไปดูคลิปที่เราไป
ใช่
test ที่เชียงรายได้
ดิฟเลยครับนั่นแหละอ่า
แต่ ไอ้ CX3 ที่ขับ 2 ล้อหน้าเนี่ยไม่มี
อ่า
All Wheel Drive กับเขาไม่ใช่ตัว
ครับ
CX5 ดีเซลเนี่ย
อ่า
เฮ้ยมันก็ตุ๊กแกน้อยอ่ะ
ใช่
คือวันนี้เดี๋ยวถ้าจะมีคลิปมาเนี่ยอีกไม่ช้าเนี่ยวันนี้ผมก็ซัดเต็มหน่วง
อ่า
ทั้งฝนตกปล่อยๆนิดๆฝนแห้งไปแล้วก็เปลี่ยนเร็ว
อ่า ครับ
เอ้ยเปลี่ยนเลนที่ความเร็วซอกแซก
ตบซ้ายตบขวาครับ
โค้งนะครับนะอะไรต่อมีอะไรบอกเลยว่าเบรกเบิกเฮ้ยมันสนุกมาก
สุดยอดเลย
ผมชอบจริงๆเลยขับดีมากแม้นไม่ใช่ all wheel drive นะครับ
ใช่
อยากรู้ว่าโม้ไม่โม้ไปลองเองนะครับนะส่วน XV นั้นเขาดีของเขาอยู่แล้ว
ต้องลองดูลองเอง ใช่อันนั้นเทพอยู่ละ
เพราะฉะนั้นยกนี้แค่อยากจะสื่อว่า
อ่า
CX3 ที่ไม่ได้ตะกายสี่จับ
อ่า
พื้นถนนไปพร้อมกันเนี่ย มันกลับทำตัวเป็นตุ๊กแกได้ขนาดนี้นี่ถ้าไม่รู้ถ้ามัน
อืมถือว่าใช้ได้
all wheel drive มันจะเป็นขนาดไหน
ขนาดไหนใช่
เอาเป็นว่าคู่นี้ไม่มีใครกินใครฮะ
อ่า
ผมประทับใจ CX3 ที่ไม่ใช่ขับ 4ไม่ใช่ all wheel drive แต่ทำตัวยังกับ
แต่มันทำได้ใกล้เคียงเออใช่ใช่
all wheel drive เหลือเชื่อจริงๆ
เดี๋ยวเชื่อ
แต่คนที่เป็น all wheel drive จริงก็ต้องเอาไปกินแหละ
ครับ
เพราะถ้ามันจะมีเรื่องของการเพิ่มการยึดเกาะหรือการลุยได้บ้างนี่เขาก็ได้เปรียบนะครับนะส่วนเบรกดีทั้งคู่
อืม ได้เปรียบครับ ใช่
ไม่ขอสาธยายอะไรมากหมอบ
อยู่อยู่คาเท้าทั้งคู่หมอบคาเลยแหละครับ
หมอบนะครับนะ ใช้ได้นะครับสุดท้ายเป็นเรื่องของออปชันความสะดวกสบายอะไรต่างๆนานา
อ่าไป ออปชั่น ครับชอบ CX3 นะ
ออปชันเนี่ย
<laughs> ออปชั่นเยอะดี
ผมว่าออปชันของ CX3 จะเยอะกว่า
ครับ
XV นะ
ใช่
จะเยอะกว่าเราควรไอ้พวกออปชันล้ำๆต่างๆมีอะไรมั่งไม่ขอสาธยายนะครับท่านไปดู
ล้ำ ก็มีเลนมีอะไรต่างๆชอบมากเลยดูท้องฟ้า
โบชัวดูอะไรได้แต่ของซิเมตของไอ้ XV ก็ครบครันนะเท่าที่รถคันหนึ่งควรจะมีแต่อันนั้นจุดเด่นไปลงที่ระบบขับเคลื่อนอะไรหมดแล้ว
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่ เคลื่อน
รู้สึกถุงลมก็รอบคันเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ไอ้แต่ตัวเตือนนั่นตัวนี่พวกเรดาร์ sensing พวกอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งมีซันรูฟอะไรเนี่ย
อ่า ครบ อ่า
มันเป็นของ CX3 ผมว่า CX3 พราวกว่า
ใช่ ลาวกว่า
นะครับนะแต่ถามว่า XV ก็เพียงพอต่อการใช้งานของรถยุคใหม่ๆ
ครับ ช่วงการใช้งาน
มันจะนำไปสู่การตอบคำถามที่ว่าแล้วคุ้มไม่คุ้ม
คุ้มคุ้มไม่คุ้ม
ถ้าคิดว่าจะได้มีลุยนิด ๆ หน่อย ๆบ้าง
อืม
ได้ใช้ประโยชน์ของเขาว่าเป็น
ครับ
symmetrical all wheel drive เนี่ย
อืม
XV ก็ได้เปรียบ แต่ถ้ามองว่าจะไม่ได้ใช้ตรงนั้น
ครับ
จะขอโฉบเฉี่ยวแล้วขับสนุกสไตล์เก่งยกสูงนิด
อืม
ๆ เนี่ย Mazda ก็เอาไปกินเต็ม
ใช
ๆมันมี
่
ข้อดีของทั้งคู่อยู่ คือการตกแต่งที่พราว
ครับ
ออปชันที่พราว รูปโฉมที่โฉบเฉี่ยว ผมว่า CX-3 กิน
อืม
แต่ถ้ามองในแง่ของว่าอยากได้คำว่า symmetrical all wheel drive
อ่า
แล้วมีโหมดที่เขาไว้ใช้ลุยได้บ้างได้บ้างได้ด้วยนี่
ครับไว้ลุยได้บ้าง อาจจะต้องลุยได้มากกว่าละเพราะว่าคุณจับสี่ล้ออะครับ
XV ก็เอาไปกินไปดูแล้วกันว่าให้ค่าอากาศการตกแต่งหรือออปชั่นแล้วอาจจะไม่พราวเท่า CX-3 ในราคาที่แพงกว่า CX-3 ประมาณแสนสองแสน
เอาไปกิน ครับ ใช่ ครับ ใช่ กล้องมาตีอลาวโอ้ย perfect ไปหมดเลย
คือ CX-3 มันพราวไปหมดนะครับนะในราคาประมาณนี้แต่อย่างที่บอกแหละจุดต่างอยู่ตรงนี้ท่านไปให้ค่าให้คุณแล้วลองเลือกที่เข้ากับตัวเองดู
ใช่ ครับประมาณนั้น อืม ใช่ ใช่
ถามพี่แว่นครับ
ครับประกอบ
มีเงินล้านสองล้านสามตอนนี้ต้องออกรถแบบเนี้ย
ถ้าระหว่างสองคันเนี่ย ถ้าให้เลือกก็ต้องเลือก
เอาอะไร
มาสด้า CX-3 ครับเพราะว่าหนึ่งมันคุ้นเคยน่ะศูนย์บริการก็มีครบทุกจังหวัดอะไรต่างๆเนาะแล้วก็
อืม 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 อืม
มันตอบมันความคุ้นเคย ก็ประมาณนั้น
อารมณ์การขับนะ
แต่ถ้าอยากจะลุยมากกว่าอะไรมากกว่ามันต้องคิดหนักละว่าเออมันอย่างน้อยเกาะสี่ล้อมันคุ้มค่ากว่า
คืออารมณ์การขับเนี่ย cockpit ของ
พูดยาก
Mazda
อ่า
มันจินบะอิไตจริงๆคนประสานเป็นหนึ่งเดียวกับรถ
ใช่ใช่
ถ้านั่งการวางก้นลงไปการเอนหลังลงไป
ครับ อืม
การพิงคอหัว
อืม
การยื่นมือไปจับพวงมาลัยเนี่ย
สุดยอด ครับ
มันเป๊ะไปหมดเลย Mazda มันมีความรู้สึกอยากขับ
ใช่
ไม่ได้บอกว่าแล้วความรู้สึกนี้
อ่า
XV คุณไม่อยากขับหรอไม่ใช่แต่ว่าคือผมจะบอกว่าจุดเด่นมันเป็นอย่างเงี้ย feel the drive ที่เขาพยายามนำเสนอ
อืม ใช่
แต่อย่างที่บอกแต่ถ้าคุณให้ค่ายคุณเรื่องอยากได้ all wheel drive จริงๆสักคัน
อืม สักคัน
อาจจะไม่ลุยบ้างหรือได้ใช้ประโยชน์จากการยึดเกาะแบบตะกุยพื้นจับไปพร้อมกันทั้งสี่ล้อตรงนี้
อ่า ครับ อืม
XV ก็กิน เมื่อกี้ถามพี่แว่นแล้วพี่แว่นรู้สึกจะเอียงไป Mazda
มาสด้าครับ
ผมว้าวผมกรี๊ด Mazda นะ
เพราะ
แต่ถ้าผมมีเงินประมาณนี้แล้วต้องการรถไซส์ประมาณนี้
อืม
แล้วการใช้งานแบบนี้
อืม
ผมเทใจให้ XV คือชอบนะชอบ
ครับ
Mazda มันว้าวไปหมด แต่ผมเป็นพวกบ้าระบบขับเคลื่อน
อ่า ใช
อ่ยากได้ประมาณว่าถ้าจ่ายเงินทั้งทีเนี่ยการตะกุยพร้อมกันสี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก
มันก็ใช่ตะกุยสี่ล้อมันได้เปรียบ ใช่ครับมันได้เปรียบกว่าก็อย่างว่าแล้วครับคือถ้าจะให้เลือกนะรถประมาณเนี้ยก็คงไม่คิดที่จะลุยแต่ถ้าจะลุยมากกว่าอยากจะขยับขึ้นไปให้รุ่นพี่อีกหน่อยเออถ้าอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันละประมาณนี้เนาะยังไงมันได้เปรียบละขับสี่แต่
เออ ใช่ครับครับ อืม เป็นเครื่อง 2 ลิตรเบนซิน NA
อ่า ทั้ง
ที่ขับสนุกทั้งคู่
ทั้งคู่เลย
นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคู่จุดเด่นอาจจะต่างกันบ้าง
ใช่ ครับ
แต่มาสไตล์ใกล้ๆเคียงๆกันอยู่นะครับนะ
อืม ใกล้เคียงกัน
อยากให้ลองขับดูถ้าเกิดชอบรถสไตล์นี้ก็ไปลอง test ดูแล้วดูว่าอันไหนตอบโจทย์ตัวเอง
อืม ใช่
เราแค่พยายามมาแชร์ประสบการณ์เผื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะ
อืม นั่นแหละ แต่มันก็เจ๋งตรงที่ซูบารุมันขับเคลื่อนมันแบบนะ
อืมอืม
<laughs> มันกินขาดจริงๆก็อย่างว่าแหละแต่ในขณะเดียวกันมาสด้ามันก็ทำได้เหลือเชื่อ
อืม
เนาะแต่
คืออารมณ์ขับมาซะอารมณ์สปอร์ตมันมาเต็มจริง
อืม ฟอร์มสนมอารมณ์วัยรุ่นอ่ะ
แต่ว่า cockpit ของ CX-3 นี่มันอารมณ์เหมือนยกมาด้า2มาเลยนะ
เออ ใช่
<laughs> คล้ายๆ ผมใช้คำว่าคล้ายๆตั้งแต่พวงมาลัยแดชบอร์ดจอมาตรวัดอะไรอย่างงี้เพียงแต่เป็นอาจจะเป็น
ใช่ ใช่นั่งบุ๊บบับบุ๊บบับมาหมด
M มาด้า2ที่ up ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าอารมณ์ยังคล้ายๆนะครับนะ
อ่าใช่ ใช้คล้ายเลย พอมาด้า2ก็แตะไป8จะ9
มาด้า2 ดีเซลก็ 8นะฮะประมาณ8 ครับ
เพิ่มอีกหน่อย อ่า ใช่ประมาณนั้นครับพอจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านได้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนเลือกความหล่อเลือกความเท่ความ smart หรือแล้วก็ไม่ได้เน้นลุยอะไรก็ไปทางมาสด้าแล้วครับแต่ถ้าเน้นเรื่องการขับขี่ลุยได้เยอะกว่าอะไรกว่านะครับ symmetrical นะ
Symmetrical all wheel drive
โอ้โหต้องสำเนียงนี้นะนะครับ
ไม่สำเนียงหรอกฮะผมก็ภาษาอังกฤษบ้านๆก็พยายามอ่านให้มันถูกว่า symmetrical all wheel drive นะครับ
<laughs> ครับ อ่า ครับผมก็มาทาง Subaru XV ครับพอจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านได้ก็ชวนคุยเปรียบมวยกันแบบคร่าวๆนะครับผม CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ครับเอากำลังรถแรงผ่านมาพอดีนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย